สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะคะ มาชมพระอาทิตย์ขึ้น สวยๆด้วยกันค่ะ ปกติหน้าร้อนที่นี่นะคะ ก็จะมีคนมาเล่นน้ำ มานั่งมานอนเล่น ที่สนามหญ้านี่นะคะ แต่ว่ารั้วเขากั้นไว้ไม่ให้คนลงไปเล่นน้ำ เพราะว่ามันติดเรื่องโควิดนะคะ เขาก็เลยกั้นไว้ไม่ให้คนไปเล่น ไม่มีคนเล่นน้ำ เป็ดห่าน ก็เลยได้โอกาสครองเลยค่ะ ปกติจะไม่มีนะคะ เขาจะไปอยู่ในป่าฝั่งนู้น พวกเป็ดพวกห่าน อากาศดีค่ะ มาเดินออกกำลังกาย มาวิ่งออกกำลังกาย มีดอกไม้สวยๆให้ชมด้วยนะคะ วิ่งไปเดินไป แล้วก็แวะดูดอกไม้สวยๆ ทั้งเดินทั้งวิ่งได้เหงื่อแล้วค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็น เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย